พื้นที่ภาคเหนือมักตั้งชื่อหมู่บ้านตามลักษณะภูมิประเทศของถิ่นฐานที่ตั้ง พื้นที่แห่งหนึ่งมีแม่น้ำกว้างประมาณ ห้า เมตรไหลผ่าน โดยไหลมาจากขุนเขาต้นน้ำทางอำเภอแม่สรวย และแตกแขนงเข้าสู่ท้องนาแต่ละแปลง และก็ไหลเข้าสู่บ้านร่องลึก โดยชาวบ้านในชุมชนได้อาศัยแม่น้ำสายนี้เป็นแหล่งทำมาหากินเป็นหลัก ในอดีต บ้านร่องลึกเคยเป็นชุมชนที่เต็มไปด้วยป่ามีความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนทำมาหากินอยู่กับป่า ต่อมามีการแผ้วถางเพื่อใช้พื้นที่ในการทำการเกษตร มีการทำนาข้าว มีการตำข้าวกินเองเนื่องจากยังไม่มีโรงสี นอกจากนั้นแล้วยังมีผลผลิตทางการเกษตรอื่น ๆ อย่างเช่นการปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเพื่อไว้กินเองภายในครอบครัว หรือเพื่อการแลกเปลี่ยนกันกับเพื่อนบ้าน แต่อย่างไรก็ตาม การทำมาหากินก็ยังคงพึ่งแม่น้ำเป็นหลัก บ้านร่องลึก ตำบลสันกลาง อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายค่ะ
ยุคบุกเบิกตั้งถิ่นฐานช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ในอดีตประมาณ หนึ่งร้อย ปี หมู่บ้านร่องลึกได้กำเนิดขึ้นโดยมีบุคคลเริ่มต้นมาตั้งรกราก มีครอบครัวเริ่มแรกอยู่ประมาณ ห้า ครอบครัว ได้อพยพจากเขตจังหวัดเชียงใหม่และลำปาง การทำมาหากินของคนในหมู่บ้านมักหาปลาตามลำน้ำ และเก็บผักตามท้องนามาปรุงเป็นอาหาร ซึ่งในสมัยก่อนวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนกัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ยังคงมีอยู่ให้เห็นเสมอ และอาจเพราะการทำนาให้ผลผลิตเพียงปีละหนึ่งครั้ง ทำให้ชาวบ้านต้องหาอาชีพเสริม เพื่อให้รายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ข้าวจึงเริ่มมีบทบาทต่อคนในชุมชนมากขึ้น และด้วยสาเหตุนี้ ทำให้เกิดพิธีไหว้เจ้าบ้านขึ้นในชุมชนบ้านร่องลึก พิธีเลี้ยงเจ้าบ้านเป็นพิธีที่เกิดจากความเชื่อของชาวบ้าน ซึ่งมีวิถีชีวิตสอดคล้องสัมพันธ์กับความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางธรรมชาติ ชาวบ้านเชื่อว่านั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองคนในหมู่บ้าน จึงได้มีการกระทำที่เรียกว่าบูชาเจ้าบ้าน เป็นพิธีที่ชาวบ้านบูชาเจ้าบ้าน โดยมีจุดประสงค์หลักคือ เพื่อเป็นการขอให้เจ้าบ้านช่วยปกป้องรักษาหมู่บ้านร่องลึก และเพื่อเป็นการขอพรจากเจ้าบ้านให้ปกป้องคนในหมู่บ้าน และเมื่อได้สิ่งที่ได้บนไว้ก็ต้องทำพิธีแก้บน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแก้บนเจ้าบ้าน เพื่อเป็นการขอบคุณเจ้าบ้านที่ให้พรตามที่ได้บนขอเอาไว้
ในวิถีชีวิตชาวบ้านยุคต่อมา การทำการเกษตรก็ยังคงเป็นการปลูกข้าวเลี้ยงปลาเลี้ยงหมู เพียงแต่ว่าจากที่ชาวบ้านเคยเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเพื่อไว้กินเอง ก็เริ่มหันมาสนใจที่จะทำการค้าขาย เป็นการทำการเกษตรเชิงเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ชาวบ้านก็ยังคงให้ความสำคัญ และมีความผูกพันกับการทำการเกษตร จนทำให้เกิดความเชื่อต่างๆขึ้น และความเชื่อนี้เอง ก็ทำให้เกิดพิธีกรรมต่างๆ เกี่ยวกับการเกษตรกรรม และพิธีกรรม ก็ส่งผลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์และความอยู่ดีกินดีขึ้นภายในชุมชน
ยุคการเปลี่ยนแปลงช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ในยุคนี้พ่อแม่ยังไม่เห็นถึงความสำคัญของการศึกษา แต่เน้นหนักในเรื่องของการทำมาหากิน เลี้ยงตนเองและจุนเจือครอบครัว ให้ลูกทำนา เลี้ยงปลาเลี้ยงหมู เมื่อมีสิ่งเร้าภายนอก เริ่มเข้าสู่ชุมชน ทำให้ชาวบ้านเริ่มขายที่นาบางส่วน เหลือที่นาไว้เพียงเท่าที่ทำไหว จากที่เคยเลี้ยงเพื่อขายและเก็บไว้กินเอง เริ่มเปลี่ยนเป็นการขายเชิงเศรษฐกิจมากขึ้น
หมูกับป่านะเจ้า ป่านิล เลี้ยงสองบ่อนี่ก็คือว่าหมื่นห้านะ บ่อละเจ็ดพันห้าเจ้า
เจ็ดพันห้าเนาะ
พิธีเลี้ยงเจ้าบ้านทุกบ้านจะทำทุกปี ความเชื่อของชาวบ้านคือเลี้ยงเจ้าบ้านเพื่อขอพรและให้ปกป้องหมู่บ้านร่องลึก ลักษณะของการเลี้ยงเจ้าบ้านในยุคนี้เริ่มพัฒนาขึ้น คือมีการเพิ่มกิจกรรม ความสนุกสนานมากขึ้น มีการจุดบั้งไฟขนาดใหญ่ ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น สมัยก่อนใช้ท่อนไม้ขนาดใหญ่ มีความหนัก เวลาบั้งไฟตกมาถึงพื้น เศษของบั้งไฟจะฝังลึกลงดิน เมื่อเวลาทำนาจะก่อให้เกิดความยุ่งยากในการถอนออก
อันผีอันเจ้าบ้านเนี่ยเนาะเปิ่นเปิ่นช่วยอย่างนี่ก็ครับ ปกปักรักษาจะได้ห้องครับแม่ลองอู้ฟังหน่อยครับ
เจ้า ปกปักรักษาเจ้าดูแล ดูแลก็คุ้มครอง ตรงเนี้ยคุ้มครองหมดเลย
อืม
พ่อปู่นี่นะเพิ่นรักษา
ครับอืม
ไผไปไผมาก็ไหว้ก็สาเอี้ยค่ะ ที่สถานที่นี่นะ
ไป ไปตลอดเนาะ
ไหว้ตลอดเจ้า
ครับ
ว่าไผเจียพ่องเจียพ่องเขาก็เขาก็บ่ได้ว่ามันเจียแต่ก็บ่ได้ลบหลู่เนาะ
อืม ครับ <laughs> เหมือนกันนะเนาะ
นะครับผมแต่ว่า เออ มันก็ดีตามประเพณีของเพิ่น
ครับ
ยุคปัจจุบันช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงปัจจุบัน
วันและเวลาเปลี่ยนไป บริบทในชุมชนก็เริ่มมีการปรับตัวให้สอดคล้องกับสภาพสังคมในปัจจุบัน ชาวบ้านได้มีการขายที่นาต่างๆ เพื่อส่งบุตรหลานได้เข้าไปเรียนในเมือง การลงแขกเกี่ยวข้าวที่เคยมีวิถีชีวิตเดิมๆก็ได้เลือนหายไป ชาวบ้านเริ่มหันมารับจ้าง รวมทั้งการรับจ้างเกี่ยวข้าวในที่นาของคนอื่น แต่อย่างไรก็ตาม ชาวบ้านในชุมชนก็ยังคงมีความสุขกับท้องถิ่นของตน และมีความหวังที่จะอยากเห็นท้องถิ่นของตนอุดมสมบูรณ์ดังเดิม ดังจะเห็นได้จากพิธีกรรมความเชื่อเกี่ยวกับการเลี้ยงผีเจ้าบ้านที่ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
ทุกวันนี้ชาวบ้านแทบทุกครัวเรือนขายที่นาผ่านนายหน้าซึ่งเป็นคนในชุมชนที่มาคว้านซื้อและด้วยความเกรงใจเพราะคิดว่าเป็นเพื่อนบ้านประกอบกับไม่มีความรู้เรื่องการซื้อขาย ชาวบ้านจึงยอมขายนาในราคาที่ถูกไป ในขณะนั้นจนบางคนในหมู่บ้านไม่มีที่นาเป็นของตนเอง ต้องหันกลับไปเช่านาที่อื่นทำ บางรายก็ได้ไปรับจ้างทั่วไป แต่ในสายเลือดของคนในชุมชนหมู่บ้านนี้ คือการใช้สายน้ำที่ได้ชื่อว่าแม่น้ำร่องลึก เป็นแหล่งอาหาร หาปูหาปลาเลี้ยงชีวิต
ครับเนี่ย รับจ้างทำนาเนี่ย
ทำนา
เออ
อืมแล้วน้าไม่กี่ไร่ครับนี่
มีสองไร่
สองไร่อยู่ตรงไหนครับ
เออนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ก็หาเนี่ย
อ๋อหลังบ้านนี่
หลังบ้านนี่ก็ปลูก ในบ้านก็ปลูกสวนวิธีไว้ฮะ
ที่จีลำไย
ปลูกไว้กินก็ครับ
โอ้ขายก็มันนักก็ขายตัวนั้นเนาะ
อืมขายดีแล้วครับอันที่ผ่านมานี่
ก็ราคามันดีก็ดี
อืม
ราคามันดีก็มันจะขายนั่นเนาะ
ขายกินกันเองเลย อืม เออแล้วมีลูกกี่คนนี่พ่อ
มีสองคน
อืมครับลูกทำงานที่ไหนครับ
ทำงานอยู่รับจ้างอยู่กรุงเทพฯ
ถึงตัวที่สองอะไร
ก็อยู่กับพ่อมีงาน
อืม อืม
น้าก็มีทำ
ครับ
นี่แล้ว ลูกแรกอ่ะ
อืมครับ
ก็จะรับจ้าง
อยู่กรุงเทพทั้งสองคนเลย
วิถีชีวิตที่เคยลงแขกเกี่ยวข้าวได้เลือนหายไป กลายเป็นว่าคนในหมู่บ้านรวมกลุ่มกันไปรับจ้างดำนาของคนอื่นในถิ่นอื่น นอกจากนี้บางบ้านก็ขุดที่นาที่มีเหลืออยู่บ้างมาทำเป็นบ่อปลาเลี้ยงปลานิลขาย คนที่ทำนาสามารถทำนาได้ปีละสองครั้งทำให้รายได้มากขึ้น แต่ก็ไม่เพียงพอกับสมัยนิยมในปัจจุบัน วิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านร่องลึก เปลี่ยนแนวความคิดไปตามสมัยนิยม มีการให้ลูกหลานเรียนหนังสือในระดับที่สูงขึ้น ไปรับราชการ ลูกจ้างตามบริษัทร้านค้า การเลี้ยงเจ้าบ้านยังคงปฏิบัติสืบต่อกันมา และจะยังคงสืบต่อไป เพราะเชื่อว่าเจ้าบ้านจะได้ปกปักรักษาคนในหมู่บ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข ทำมาค้าขายเจริญ และไปขอพร หรือบางครั้งมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็มักจะไปบนบาน หากอาการหายป่วยก็จะไปแก้บน พิธีกรรมการเลี้ยงเจ้าบ้านในยุคสมัยนี้ เน้นความสนุกสนานมากขึ้น การจุดบั้งไฟมีแบบขนาดใหญ่ แต่วัสดุที่เปลี่ยนไป จากไม้ท่อนใหญ่กลายเป็นท่อเอ็กซ์รอน และมีการแข่งขันกัน เหตุผลที่ใช้ท่อเอ็กซ์รอน เพราะเมื่อจุดแล้วบั้งไฟจะแตกกระจาย ไม่เหลือชิ้นส่วนใหญ่ๆ ให้เก็บเป็นภาระหลังพิธีกรรม ความเชื่อในการบูชาเจ้าบ้านยังมีอยู่ไม่เสื่อมคลาย แม้ใครที่แยกย้ายไปมีครอบครัวอยู่ที่อื่น เมื่อถึงวันเลี้ยงเจ้าบ้านมักกลับมาร่วมทำพิธีอยู่เสมอ
เขาสมัยใหม่ก็จริงอะแต่ว่าเขาก็ตามเปิ้นอยู่เพราะว่าพ่อแม่เขาก็เป็น
ครับ
ปู่ย่าตายายเปิ้นก็ทำมาเนาะ
ครับ แสดงว่าต้องสืบทอดต่อไปเนาะ
ครับผม
ครับ
มันก็ แล้วแต่เอาไปสืบทอดก็สืบทอดนะ <laughs> แต่เขา อย่างเราทำงานเองหนึ่งวันหนึ่งวันมันก็บ่มีเวลาเดี๋ยวก็ถ้ามีเวลาก็ไปหาเพิ่นอยู่
ครับอืมไปเลี้ยงผีอยู่อีเนาะ
เลี้ยงอยู่
พิธีกรรมการเลี้ยงเจ้าบ้านของบ้านร่องลึกที่ยังคงอยู่มาเกือบร้อยปี และยังคงอยู่จนถึงรุ่นลูกหลาน มีเพียงบางกิจกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างตามยุคสมัยของความเจริญด้านวัตถุ แต่ผู้คนสูงอายุยังคงรักษาประเพณีอันดั้งเดิมเอาไว้ ประเพณีได้กำหนดเอาวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนเก้า เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีพิธีกรรม การเลี้ยงเจ้าบ้านไว้เป็นมรดกสืบทอดต่อไป
สิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านร่องลึก ย้ำให้เห็นว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกิดขึ้นตามสภาพแวดล้อมทางธรรมชาตินั้น เกิดขึ้นเนื่องจากคนไทยมีอาชีพการเกษตรกรรมเฉพาะการทำนาทำไร่ จึงทำให้เกิดภูมิปัญญาด้านความเชื่อ และพิธีกรรมต่างๆ เกี่ยวกับการดำรงชีวิต เพื่อการแก้ปัญหาและอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดลบันดาลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ วันนี้ที่บ้านร่องลึกมีพิธีกรรมเลี้ยงผีเจ้าบ้านที่ทำสืบทอดต่อกันมาเป็นระยะเวลาเกือบร้อยปี เพียงแต่ว่าพิธีกรรมอาจจะไม่เหมือนดั้งเดิมโดยร้อยเปอร์เซ็นต์เนื่องจากอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ตามยุคตามสมัย ตามความเจริญด้านวัตถุ แต่ผู้สูงอายุก็ยังคงพยายามรักษาประเพณีความเชื่อดั้งเดิมนี้ไว้ ส่วนเยาวชนคนรุ่นใหม่ ก็ได้มีการย้ายถิ่นฐานไปทำงานที่อื่นเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว แต่อย่างไรพิธีกรรมในวันนี้จึงเป็นเพียงการขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ข้าวปลาอาหารผลผลิตทางการเกษตรอุดมสมบูรณ์ดังเดิม
ในท้องถิ่นที่มีการทำการเกษตรมีประเพณีพิธีกรรม ความเชื่อถือในเรื่องบาปบุญ คุณโทษ ขวัญ วิญญาณ เทวดาอารักษ์ ตลอดจนผีสางนางไม้อย่างจริงจัง โดยมีการเซ่นสรวงตามฤดูกาลพร้อมกันนี้ ก็ปฏิบัติภารกิจทางศาสนาด้วยความมั่นคงตามค่านิยมของชุมชน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ หรือแก้ไขปัญหาชีวิต อันจะเป็นเสมือนภูมิคุ้มกันภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง ไม่ให้มากล้ำกลายตนหรือครอบครัว ตลอดจนทุกชีวิตในชุมชน รวมไปถึงความเชื่อนั้นทำให้มนุษย์ใช้ทรัพยากรได้อย่างเหมาะสม แม้ว่าปัจจุบันนี้ความทันสมัยทางด้านเทคโนโลยีนั้นได้พัฒนาไปอย่างก้าวไกล เพื่อที่จะพยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถึงกระนั้นเทคโนโลยีเองก็ไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น